สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับหิ่งห้อยแฟมิลี่อีกแล้วนะคะ และแน่นอนเรามีเมนูเด็ดๆ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ วันนี้จะทำเป็นปีกไก่ผัดใบโหระพาพริกแห้งนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดข้าวหมดหม้อแน่นอนนะคะ อันนี้จะเป็นปีกไก่นะคะ พอดีว่ามันมีแต่ปีกเต็มเราก็เลยเอาปีกเต็มมานะคะ เดี๋ยวน่องเราจะไปนำไปทอดให้เด็กๆเนาะ แล้วก็จะมีกระเทียมไทยนะคะ แล้วก็พริกแห้ง ในส่วนของเรื่องความเผ็ดเนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ตามชอบได้เลย และที่สำคัญนะคะ ใบโหระพาขาดไม่ได้ค่ะ ก่อนอื่นเราไปจัดการไก่กันก่อนจ้า ปีกไก่นะคะ เขาจะหั่นในสามส่วนนะคะ จะเป็นปลายปีก ปีกกลาง แล้วก็ปีกบนนะคะ หรือบางคนเขาก็เรียกว่าน่องเล็กนะคะ แล้วก็จัดการชำแหละเพื่อให้เด็กๆทานง่ายนะคะ อืม ได้เป็นสามส่วนแบบนี้เลย เราก็จะหั่นไปเรื่อยๆนะคะ บอกเลยว่าสูตรนี้เด็ดแทะเพลินแน่นอนนะคะ อ่าแล้วก็ได้ไก่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปตำพริกแห้งกับกระเทียมนะคะ หรือจะปั่นก็ได้นะคะ พริกแห้งเราก็นำไปปั่นกับกระเทียมเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปเด็ดโหระพากันจ้า โหระพาล้างพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ เราก็จะมาเด็ดกัน บอกเลยนะคะ สูตรนี้ใส่โหระพาเยอะจะหอมยิ่งขึ้นนะจ๊ะได้แบบนี้แล้วเดี๋ยวพักไว้นะคะ เดี๋ยวไปตั้งเตากันค่ะตั้งกระทะร้อนนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเลย เดี๋ยวเราจะผัดเครื่องที่เราไอ้นี่กันไว้ก่อนแล้วนะคะ ให้หอมนะ ชอบรสจัดมากจัดน้อยจัดไปที่พริกนี่ค่ะ ผัดให้หอมเลย หอมแล้วใส่ไก่ลงไปเลยจ้ะ จามแล้วค่ะ <coughs> หอมจริง ผัดให้เขาตึงๆนะคะ เราจะมาปรุงรสกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเติมน้ำและเคี่ยวเขาไว้นะคะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาล ซอสปรุงรส น้ำปลาค่ะ แล้วก็จะใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน หอมมาก แล้วเราก็จะเติมน้ำนะคะ และทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ จนกว่าไก่ของเราจะสุกเปื่อยนุ่มดีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันอีกทีจ้า น้ำเริ่มงวดแล้วนะคะ ให้ชิมรสได้เลยตอนนี้นะคะ ว่ารสชาติถูกใจหรือยัง ถ้ายังไม่ถูกใจนะคะ ให้เติมได้ตามชอบได้เลย หอมมาก รสชาติถูกใจนะคะ ไก่สุกดีแล้วใส่ใบโหระพา ปิดท้ายลงไปได้เลยค่ะ กับแกล้มก็ได้ กับข้าวก็เด็ดบอกเลยสูตรนี้เลิศนะคะ ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ เสร็จแล้วไปเสิร์ฟใส่จานกันค่ะ ตักใส่จานกันค่ะ หอมสุดๆเรียบร้อยแล้วจ้า ปีกไก่ผัดใบโหระพาของเรานะคะ เผ็ดๆเด็ดๆแบบนี้นะคะ อร่อยดูดนิ้วแน่นอน ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ